วันนี้จะชวนมาดูพี่น้อง แกงผักเชียงดาที่มีประโยชน์มากมายเลยอะ พี่น้องเคยกินหรือยังนี่ โอ้ก็จะแกงใส่กะปิปลาร้านะคะพี่น้องไม่ใส่เนื้อไม่ใส่ปลาอะไร ก็เรียกว่าแกงผักเชียงดานะคะพี่น้อง แกงผักเชียงดาเจ้าเนี่ย พี่น้องหน้าตาเป็นแบบนี้มีประโยชน์มากมายนะคะ พี่น้อง พี่น้องเจอก็ซื้อกินบ้างเนาะถ้าที่บ้านมีก็เด็ดกินเลยพี่น้องเลย ถ้ามีเยอะมากก็เอามาตากแห้งพี่น้อง เอามาเป็นชานะคะ พี่น้อง สุดยอดนะคะ พี่น้องผักเชียงดาเจ้า วันนี้มีตำขนุนด้วยพี่น้อง ตำขนุนนะคะ พี่น้อง นี่ นี่คือตำขนุนนะเจ้าพี่น้องตำแบบเมืองเมืองจะตำขนุนนะ นี่พี่น้อง เห็นไหมข้าวดอยได้กินวันที่สามแล้ว ปลาช่อนแดดเดียวพี่น้อง ปลานิลทาเกลือ ของแอมอีกละ <laughs> ของแอมจะต้องมีปลาแทบทุกมื้ออะพี่น้อง ไม่ปลาทูก็ปลานิลก็ปลาช่อนแดดเดียวไงพี่น้อง นี่คือของแอมนะคะ ชวนกินข้าวเด้อ ชวนกินข้าวนะเจ้าพี่น้อง ชวนกินข้าว แกงผักเชียงดาลำๆจ้าพี่น้อง